รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้ามาที่เขาใหญ่นะคะ แน่นอนทุกคนก็พยายามหาที่พักที่แบบว่าสบายที่สุดและโซอี้อยู่ที่นี่เลยค่ะโรแมนติกรีสอร์ทเขาใหญ่ ต้องบอกว่าที่นี่ไม่เหมือนรีสอร์ททั่วไปแล้วก็ไม่เหมือนโรงแรมทั่วไปเลย เพราะว่าคือ Wellness Resort นั่นเองคืออะไร หลายคนคงอยากจะรู้แล้วไปสัมภาษณ์เจ้าของตัวเป็นๆเลยค่ะ ตามมาเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ผมอาริยะก่อเกียรติเสถียรนะครับกรรมการรุ่นที่ 2 ของโรแมนติกกรุ๊ปครับ
แต่ว่าโซอี้อยู่ในส่วนที่เป็นธุรกิจรีสอร์ท
เป็น ใช่ครับ
และตึกนี้เป็น Wellness Center ใช่ไหมคะคุณแชมป์ทำไมเราถึงขยายมาทำธุรกิจที่ทำรีสอร์ทคะ
ใช่ครับผม ด้วยโครงการของเรามีพื้นที่ 22 ไร่นะครับ ซึ่ง
22 ไร่
22 ไร่ เริ่มต้นมาตั้งแต่ร้านอาหารจนถึงในส่วนของทางโรงแรม แล้วก็มาจบที่คอนโด แต่ว่าในส่วนของโปรเจกต์ที่ผ่านมาเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเรามี coming up ในส่วนของ Warin Wellness เพราะว่าเราอยากจะทำให้เป็น one stop service ของทางเขาใหญ่ และทางกลุ่มลูกค้ามาจะได้กิจกรรมหลากหลายในการมาเยี่ยมกับสถานที่เราครับ
อุ้ยงั้นพาทัวร์เลย
ได้ครับเชิญครับ
นะคะทีละส่วนเลย
ส่วนชั้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นส่วนในของสปาแล้วก็จะมีในส่วนของออนเซ็นด้วยนะครับ ค่อนข้างจะทำเป็น luxury จะต้องทำ reservation เข้ามาก่อน เพราะว่าเราจะจุต่อรอบเนี่ยไม่เกิน 10 คน
ไม่เกิน 10 คน
ไม่เกิน 10 คนครับ
อย่างนี้ก็จะต้อง booking ล่วงหน้า
ล่วงหน้าเลยครับ
โอ้ยอันนี้ห้องอะไรเอ่ยคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำทรีทเมนต์สปา aroma oil ต่างๆ แล้วก็เป็นนวดไทยด้วย สามารถสังเกตได้เลยก็จะมีอ่างอาบน้ำนะครับ แล้วก็ในส่วนของเตียงนอนเพื่อนวดนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำด้วยที่อยู่ครบเลยตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นห้องนวดนะครับ อย่างลักษณะที่เห็นเลย แต่ในส่วนนี้เราจัดไว้อยู่ประมาณ
ค่ะ
4 seat บางทีก็ถ้าเกิดลูกค้าแบบแน่นมากๆ เราก็อัดไม่เกิน 5 seat ให้กับทางลูกค้า ด้วยการตกแต่งเราก็จะเป็นเน้นสไตล์ญี่ปุ่นกึ่งโมเดิร์นแล้วก็ผสมความเป็นไทยนิดหน่อย
อ๋อ โอ้โห สิ่งนี้คือออนเซ็นอ๋อ ถึงว่าที่เราตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่น เพราะว่ามีคอนเซปต์ออนเซ็นนี้ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ครับ ในส่วนของคอนเซปต์ออนเซ็นเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราเป็นเจ้าแรกของเขาใหญ่ที่ว่ามีออนเซ็นขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งมันคือการจับตลาดคนหลาย ๆ คนที่ว่าชอบออนเซ็นอยู่ที่ทางกรุงเทพอยู่แล้ว แต่ว่าของเราเนี่ยจะมีการผสมผสานในส่วนของเรื่อง wellness ไปด้วย ซึ่งออนเซ็นยังไงจะให้เพื่อสุขภาพ และน้ำของเราเนี่ยไม่ใช่ว่ามาจากญี่ปุ่นเลยขนาดนั้น แต่ว่าเป็นน้ำที่ออกมาจากน้ำตกของทางเขาใหญ่
โอ
ก็เป็นน้ำจากธรรมชาติครับ
้
ลงบ่อน้ำร้อนแล้วเราก็จะมีบ่อน้ำเย็นให้นะครับ ความพิเศษของตรงนี้ก็ในส่วนของบ่อน้ำเย็นก็จะมีระบบนวดไปในตัวด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวซาวน่าเนี่ยเราก็จะมีใส่สมุนไพรต่างๆ เพื่ออบร่างกายให้ขับเหงื่อออก
เราจำกัดจำนวนผู้เข้าใช้บริการกี่คน
8 คนต่อรอบครับ คนต่อรอบใช่
เยี่ยมเลยดูพรีเมียมทุกโซนเลยนะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ section medical clinic ที่อยู่ทางฝั่งชั้น 2 นะครับ
พูดถึงคลินิกนี้มีแพทย์หรือเปล่าคะ
จริงๆ เรามีแพทย์ครับ
ในนี้มีแพทย์ด้านไหนบ้างคะ
จะเป็นเรื่องในส่วนของ anti aging โดยตรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของก็จะมีอาจารย์ขวัญชัยนะครับ จะเป็นยุคบุกเบิกของในส่วนของกลุ่ม anti aging ในเมืองไทยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ในส่วนของกลุ่มลูกค้าก็จะทำการ booking ล่วงหน้า เพื่อมาเจอพบกับคุณหมอ
เราเล่ามาถึงตรงนี้แล้วยังชมไม่หมดนะลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครคะ
ครับ มีหลายกลุ่มเพราะว่าด้วยการแบ่ง segment ของตลาดของเราเนี่ยโรงแรมเราก็จะมีกลุ่มสัมมนาข้าราชการมาในส่วนของ corporate ในส่วนของตรงนี้ก็จะขึ้นมาพรีเมียมหน่อยอาจจะเป็นในส่วนของคนที่มาซื้อบ้าน แล้วต้องการที่ค่อนข้างเป็น luxury service
ถ้าเป็นส่วน Wellness Center ก็เป็นกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อจากกรุงเทพที่มีบ้านหลังที่2อะไรแถวเขาใหญ่นี้
ใช่ ใช่ ใช่
อันนี้อะไรอะถังอะไรคะ
อันนี้เป็น foot massage เราก็จะมีการใส่ herb ต่างๆ ก็คือเป็นสมุนไพรที่สามารถหาได้ง่ายจากทางเขาใหญ่เรา แล้วก็เป็นการสปาเท้าเพื่อปรับสมดุลในการไหลเวียนของเลือด
ถ้าเกิดใครแวะเวียนมาเขาใหญ่อย่าลืมมาแวะที่นี่โรแมนติกรีสอร์ทค่ะ
ครับ
เอาไปชมอีกโหต้องมีของดีอีกเยอะแน่นอนเลย ห้องนี้อะไรสีเหลืองๆน่าสนใจมากเลยค่ะ
ในส่วนห้องนี้เป็น salt room นะครับ เป็นเกลือระบบความเย็นที่ปรับสมดุลในการหายใจสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ต่างๆ มีอาการที่นอนหลับยาก หรือมีอาการจามหรือคัดจมูกก่อนนอนก็
เกลือไหนเกลือ
เกลืออยู่ตรงนี้เลยครับ
ไอ้ก้อนเนี่ยนะเป็นเกลือ
ใช่ปกติที่แบบว่าไม่เปิดไฟจะเป็นสีชมพูนะครับ เป็นเกลือหิมาลายันที่นำเข้าจากอินเดีย
ตอนนี้ดิฉันพยายามหายใจอยู่
ครับ สดชื่นไหม
<laughs> สดชื่นค่ะ
section นี้ก็จะเป็น sport club นะครับ
ค่ะ
ซึ่งว่าเราพยายามจะยกทุกอย่างมาอยู่ในชั้นนี้ ใช้บริการก็อาจจะมาเล่นในส่วนของนี้ได้
เล่นพูลได้เล่นฟิตเนสได้
ใช่ครับ
มีเทรนเนอร์ด้วยไหมเอ่ย
มีครับของทางเรามีครับ โซน sport club เราก็สามารถเห็นวิว 180 องศาดีกว่านะครับที่สามารถ take view ในส่วนของเขาได้เต็มที่เลย
เมื่อกี้คุณแชมป์บอกว่าลูกค้าเนี่ยมีกลุ่มที่จัดสัมมนานะคะหรือกลุ่มข้าราชการหรือกลุ่มบริษัทต่างๆที่พาพนักงานเนี่ยมาพักที่เขาใหญ่แล้วก็มีกลุ่มที่มีบ้านพักตากอากาศแถวนี้มาใช้บริการ
ใช่ครับ ครับ
Wellness Center ของเราเรามีกลยุทธ์การตลาดในการหาลูกค้ายังไงให้กลุ่มเหล่านี้รู้จักเราคะ
ในส่วนแรกก่อนที่ทางโรงแรมได้ทำการตลาดก็เป็นการตลาดเชิงรุกนะครับ ก็มีรัฐวิสาหกิจหน่วยงานราชการนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของบริษัทเอกชนก็คือในหน่วยงาน corporate นะครับอย่างที่2นะครับเราก็จะเข้าในส่วนของ
อ๋อ
influencer ที่ช่วยเราผลักดันในการโปรโมท branding เราออกไปนะครับ
ได้ข่าวว่าใช้อินฟลูเอนเซอร์เยอะมากเลยนะ
ค่อนข้างเยอะครับ
ใน 2-3 ปีให้หลังนะคะท่านผู้ชม micro influencer เนี่ยสำคัญมากนะคะแล้วในส่วนที่3ล่ะคะ
ครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ต่างๆ ที่ว่าเกิดขึ้นนะครับ อย่างเป็นกิจกรรมวิ่งที่ว่าเป็นค่อนข้าง popular ของทางเขาใหญ่นะครับ เป็น music festival ต่างๆ ที่ว่าเกิดขึ้นอย่างเช่น Big Mountain อย่างทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ peak season แล้วก็มีกิจกรรมเยอะ
แล้วส่วนสุดท้ายส่วนที่4 เลย
ส่วนที่ 4 ก็เป็น word of mouth นะครับ บางทีลูกค้ามาพูดปากต่อปากกัน แล้วก็ชวนเพื่อนกันมารอบหน้า
ฟังอย่างนี้เรียกว่าทำครบเลยนะคะทั้ง4ส่วนการตลาดเชิงรุกอินฟลูเอนเซอร์หรือการไปเป็น
ครับผม ใช่ครับ
partner อีเวนต์ต่างๆที่อยู่รอบๆเขาใหญ่นี้และ word of mouth อันนี้สำคัญมากเลยช่องทางออนไลน์ของเราคุณแชมป์ดูแลเองไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ ส่วนนี้เราก็จะมีทีมงาน แล้วก็ทางผมเนี่ยเป็นคนกำกับด้วยในการดูในส่วนของออนไลน์ต่างๆ เป็น Instagram Facebook มันจะมี Media Partner ต่างๆ ในการที่เราจะเข้าไปประสานงานกับเขาให้ภาพ branding ออกมาอย่างที่เราต้องการแล้วก็บวกกับในสิ่งที่เขาทำอยู่แล้ว
สำคัญนะคะก็คือเรื่องคอนเทนต์เนี่ยจะต้องตรงกับคอนเซปต์ที่เราวางเอาไว้นะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้เรายังไม่ได้ดูส่วนโรงแรมเลยนะคะโซอี้นั่งอยู่หน้าโรงแรมนะคะ
ครับ
ในส่วนโรงแรมนี้ทั้งหมดกี่ยูนิตคะ
ทั้งหมด 130 ห้องครับ แบ่งออกเป็น 3 type นะครับหลักๆ
ค่ะ
เริ่มต้นห้องใหญ่สุดก็เป็น Junior Suite นะครับ ที่จะมี 60 ตารางเมตรนะครับค่อนข้างจะมีระเบียงกว้างแล้วก็เป็นห้องใหญ่ครับ ของรองลงมาเนี่ยก็จะเป็น Grand Deluxe นะครับ ก็จะเป็นห้องใหญ่ 50 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็จะมีระเบียง ส่วนห้องเตียงคู่ของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะ เพราะในกลุ่มตลาดเราค่อนข้างเราเอื้อให้กับในส่วนของกลุ่มสัมมนาหรือมีการจัดปาร์ตี้ outing อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็น 2 เตียงแล้วก็ให้อยู่ 50 ตารางเมตรเช่นเดียวกันครับ
คิดเผื่อไว้หมดแล้วไม่ว่าจะ outing team building มาใช้บริการในส่วนนี้ได้เลยในส่วนสุดท้ายนะคะที่เราจะไปดูกันคือในส่วนของร้านอาหาร
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ อาหารใช่ครับ
นะคะเรียกว่าเป็น magnet อีกอันหนึ่งคือถ้าเกิดวันนี้เราทำให้ครบวงจรนะมันธุรกิจมันก็จะขับเคลื่อนได้ยากนะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ ใช่
แต่เรามีร้านอาหารที่เป็น magnet ดึงทำให้คนเนี่ยมาทานอาหารกับเรา เรียกว่าเป็นร้านอาหาร
ครับ
top 5 ในเส้นเขาใหญ่นี้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็มารู้จักโรงแรมเราด้วย
ใช่ครับผม
ไปชมเลยเพราะตอนนี้ได้เวลาหิวข้าวแล
หิวข้าวนะค้รับ
วนะคะ
ครับผมวันนี้ก็พาพี่โซอี้มาทานข้าวนะครับที่ร้านครัวจันผาของเราก็มีไฮไลท์ก็คือแกงคั่วหอยขมปลาช่อนแม่ลานะครับ
กลิ่นหอมมากค่ะแต่ว่าก่อนที่จะทานต้องถามเจาะลึกถึงเรื่องยอดขายก่อนเนื่องจากว่าธุรกิจเรามีหลายส่วนมากครัวจันผาก่อนเลยค่ะ
ใช่ ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับ
เอเวอเรสยอดขายเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเกิดพูดในเรื่องยอดขายเนี่ยอยู่ไม่นิ่งแต่ผมสามารถตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ต่อวันเนี่ยโดยเฉลี่ยเลยวันธรรมดาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ
ค่ะ
40-50 หัวนะครับ
เยอะเหมือนกันนะคะ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเข้ามาเป็นร้อยเลยร้านอาหารเราเป็นที่รู้จักของทางเขาใหญ่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะเอเวอเรสต่อหัวลูกค้าที่เข้ามาประมาณเท่าไหร่เอ่ย
สัก 250-300 บาท
อ๋อราคาดีค่ะคุณผู้ชมแล้วในส่วนที่เป็นโรงแรมล่ะคะ
ต่อเดือนนะครับจะอยู่ประมาณ
ค่ะ
65 70 80 แล้วแต่ช่วงในส่วนของ season ด้วย High 4 เดือน Low 8 เดือน แต่ว่าในส่วนของการขายของเราก็จะมีกลุ่มสัมมนาอะไรมาอะไรเงี้ยคละกันไปทำให้เราก็ค่อนข้างเป็นอยู่ในส่วนที่ว่า
ว้าว
peak ได้ทั้งปี
ราคาเฉลี่ยต่อห้องอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
อยู่ตาม season แต่ว่าสามารถตอบได้ตั้งแต่ 2,200 บาทจนถึง
ค่ะ
4,500 บาทครับ
โอ้ธุรกิจนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชมนอกเหนือจากนั้น
ใช่
Wellness Center เป็นไงบ้างคะ
ในส่วนของ Wellness Center เนี่ยก็จะมีกรุ๊ปจองเข้ามาผลัดกันวันละกรุ๊ปถึง2กรุ๊ปครับช่วงนี้ก็อัดการตลาดเต็มที่อยู่เลย
โอ้เรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ไฟแรงมากเลยนะคะบริหารธุรกิจของคุณพ่อเนี่ยได้รุ่งเรืองขนาดนี้คราวนี้อยากจะรู้แล้ว
ครับ
Key Success ของธุรกิจนี้ค่ะคุณแชมป์คืออะไรคะ
ต้องบอกก่อนว่าเรามองคอนเซปต์เป็นหลักในการทำธุรกิจต่อมาเราก็จะมองในส่วนของ Product ของเรามีความรู้เรื่อง Product มากน้อยแค่ไหนการที่จะขายสินค้านั้นท้ายที่สุดเลยเนี่ยจะมี 2 อย่างที่ประกอบไปด้วย Demand กับ Supply ในส่วนของ Demand กับ Supply เนี่ยก็จะเป็นส่วนของผู้บริโภคแล้วก็ในส่วนของ Supply นี้ก็เป็นเรียกเป็นสถานประกอบการว่าลูกค้าเนี่ยสนใจ หรือในส่วนของมีความต้องการอันไหนมากกว่ากันครับ
เพราะฉะนั้นนะคะจุดแข็งของ Product ต้องชัดเจนว่ามีคอนเซปต์อะไร
ครับ
แล้วก็ต้องรู้ Demand Supply ของในตลาดนั้นๆด้วย
ครับ
ท้ายสุดค่ะคุณแชมป์อยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการเราอยู่บ้างคะ
ก็ยังไงเข้ามาเยี่ยมชมโรแมนติกรีสอร์ทแอนด์สปาได้นะครับ ในส่วนของนี้เราก็จะมีทางโปรโมชั่นฝากไว้ให้ 10% กับทางคุณโซอี้นะครับ เพื่อมาใช้บริการกับทางเรา
และถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะชอบ The Success ของเราวันนี้ฝากติดตามรายการ The Success ออกอากาศทางช่องททบ 5 วันเสาร์เวลา 9 โมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ เดี๋ยววันนี้โซอี้ทนกลิ่นหอมอย่างนี้ไม่ไหวแล้วต้องทานแล้วค่ะคุณผู้ชม
ครับ เชิญเลยครับ
บ๊ายบาย